แล้วก็ป๊อปคอร์นคือตกลงเป็นเครื่องดื่มหรือว่าเป็นของหวานวะ เริ่มงงแล้วนะ
ที่สั่งเพราะว่าอยากกินป๊อปคอร์นใช่ไหม
ไม่ใช่ที่สั่งคืออยากกินป๊อปคอร์นไม่ใช่คือลาเต้เขาก็อร่อยค่ะ ทุกคนไหนๆเราอยู่ที่ไร่แล้วนะคะ เราจะต้องไปขี่ม้าค่ะเอามาเลยยัง
หืม
เอามาเลยยัง
หืม
เอามาเลยยัง
ฮะ
จะออกมาหรือยังจะไปแล้วนะเนี่ย
But can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
อุ๊ยทุกคนตามมาด้วยเหรอคะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ วันนี้มาพักผ่อนมาเที่ยวกับครอบครัวนะคะ ทริปนี้เนี่ยตาพักกับที่ The Thames Valley เป็นโรงแรมที่แบบหรูหราอลังการเวอร์วังอลังนีมาก แต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้เราแอบไปเช็คอินมาแล้ว ห้องยังไม่เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทาน afternoon tea คือแบบว่า ดูเป็นผู้ลากมากดีมากเนาะมี afternoon tea เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ ในโซนของ coffee shop แล้วก็โซนร้านอาหารที่นี่ก็คือบอกเลยว่าปังมากไปค่ะ อุ้ยเขาปิดไม่ให้เข้าเหรอ
ไม่ใช่เขาจะมีวิธีลง
หรอ
ลองดู
ยังไง อย่าหาทำนะคะ อย่าหาทำ เดี๋ยวเราไปทาน afternoon tea กันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบอกว่าสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ ทุกคนคะที่นี่เนี่ยห้องหอยตาเป็นห้อง You and Me Pool Villa นะ คือมันใหญ่มากแล้วก็เหมาะมากสำหรับคู่รักเอยใดๆเนาะใครจะพาแฟนมาพักผ่อนไอตาว่าเหมาะเลยไอตาก็เดินดูห้องแช่น้ำว่ายน้ำตอนนี้ก็ชิลๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนดินเนอร์เลยขอบอกว่าดินเนอร์เนี่ยก็แบบพิเศษสุดๆเลยเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทุกคนคะคืนนี้คุณแฟนจัดให้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเซต date night จะเป็นยังไงดินเนอร์นี้
Good morning. Come on in. We are about to have breakfast.
Morning.
Breakfast time.
Thank you, baby. ถ้าเรามาพักห้อง You and Me Pool Villa แบบนี้นะคะ เกิดใครขี้เกียจแบบว่าออกไปกินข้าวข้างนอกเนี่ย ก็สั่ง breakfast มา จะไปนั่งกินตรงไหนที่เราต้องการก็ได้ค่ะ Is it good, baby?
Really nice.
อืม
My kind of breakfast.
อืม ตอนนี้เนี่ยเรามีนัดไปนวดที่สปากันค่ะ สปาที่นี่เนี่ยไอตาเคยมาแล้วที่นึงขอบอกว่าเด็ดมากเด็ดจนขั้นว่ากลับมาเที่ยวที่นี่ก็ต้องมานวดที่นี่อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศห้องกันค่ะ เดี๋ยวขอไปนวดแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ สปาของที่นี่เนี่ยดีมากตาเคยมาแล้วอย่างที่บอกนะ แต่ว่าสปาเขาเนี่ยจะมีห้องไม่เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากมาไม่ว่าจะพักที่นี่หรือพักที่อื่นก็มาได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเที่ยงกัน ร้านอาหารของที่นี่บอกเลยว่าขึ้นชื่อแบบขึ้นที่สุดเป็นแบบมีทั้งอาหารฟิวชั่นด้วย แล้วก็เป็นอาหารไทยด้วยนะคะ แฟนดิฉันเป็นฝรั่งเขาก็ชอบอาหารสไตล์ฟิวชั่นหน่อยสากลหน่อยๆแม่ดิฉันเป็นคนไทยเขาก็ชอบอาหารแบบสไตล์ไทยสไตล์บ้านๆคือร้านนี้คือแบบปังมากเลิศมากทุกเมนูเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ อาหารมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นเครื่องดื่มที่ตาสั่งลาเต้อะไรสักอย่างก็ไม่รู้แต่มันอร่อยมากเคยโดนแล้วต้องโดนอีกค่ะ แล้วก็ป๊อปคอร์นคือตกลงเป็นเครื่องดื่มหรือว่าเป็นของหวานวะ เริ่มงงแล้วนะ
ที่สั่งเพราะว่าอยากกินป๊อปคอร์นใช่ไหม
ไม่ ที่สั่งคืออยากกินป๊อปคอร์นไม่ใช่คือลาเต้เขาก็อร่อยค่ะ No, no, not good. You're not gonna like it.
I'm not. I like spaghetti though.
But this one is not good. You're not gonna like it. It's poison. I die for you. เดี๋ยวเราจะออกไปทองสมบูรณ์คลับกันนะคะ ไปทำกิจกรรมอะไรนิดนึงนะ ไม่ใช่มาก็อยู่แต่ในโรงแรมอย่างเดียวออกไปนิดนึง แต่ว่าเราก็ต้องแต่งหน้าแต่งอะไรให้มันดูสวยงาม เพราะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปจะได้ปัง ขนตาก็ต้องเน้นแน่น เพราะวันนี้กิจกรรมก็คือแน่นอกต้องยกออกนะคะ นี่เลยเจ้า ขนตาปลอมแม่เหล็กจ้ะเป็นขนตาแม่เหล็กนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเจอแดดเจอลมหรือว่าโดนน้ำอะไรใดๆ ชีก็ติดทนเวอร์อะไรเวอร์วันนี้ตาติดเบอร์ 2ส้มหวานค่ะ เดี๋ยวไว้ดูกันว่าวันนี้ออกไปข้างนอกทำนู่นทำนี่เนี่ยชีจะติดทนจริงไหมสวยทั้งวันอยู่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันเลยค่ะ เอามาเลยยัง
หืม
เอามาเลยยัง
หืม
เอามาเลยยัง
ฮะ
จะออกมาหรือยังจะไปแล้วนะเนี่ย คืออีพวกตัวเล็กๆจะโตมาเป็นแบบนี้นะตัวใหญ่มาก เดี๋ยวไปเล่น ATV ต่อ เอา
เอามาเรียน
โอ้ เรามันสิ่งนักบิดบิดธรรมดาไม่เอาเราต้อง ได้เหรอ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะมันอันตรายเราเล่นท่าไม่ได้นะคะ ทุกคนไหนๆเราอยู่ที่ไร่แล้วนะคะเราจะต้องไปขี่ม้าค่ะไฮไลท์เลยมา ไปลูกลูกเฮียเฮียเฮียไปลูกเร็วเร็วเร็ว ดู This is level 4 baby. Keep going, keep going, keep going. โอ้ลืมถ่ายอ่ะ ว้าวเอายังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
เฮ้ย
นึกว่าช่องอูจุนไฮเอ็น <laughs> อันนี้ที่ไร่ทองสมบูรณ์ขับนะ คือวันนี้ตามมาคนน้อยมาก มีของอะไรให้เล่นเยอะมาก ใครที่เป็นคนชอบแบบเล่นนู่นเล่นนี่ทำกิจกรรมที่ adventure หน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะคะ ทุกคนสนุกมาก ใครที่พาครอบครัวมาหรือมาเที่ยวกับเพื่อนกับแฟนก็แวะมาได้เพราะว่าราคาโอเคมาก เดี๋ยวตอนนี้เรากลับแล้ว เดี๋ยวเราไปพักผ่อนที่โรงแรมกันค่ะ ไป สำหรับสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ของคืนนี้ของเราเราก็มี Date Night Service นิดหน่อยเนาะเพราะว่าสำหรับใครที่มาพักห้อง You and Me Pool Villa เหมือนในตานะเขาก็จะมี Date Night Service แบบนี้เนาะก็จะมีทั้ง Cheese Platter แล้วก็มีเครื่องดื่มมาให้ด้วยนะคะเผื่อใครที่อยากจะมาเฮ้ยโรแมนติกกับแฟนนิดนึงเฮ้ยแบบนิดนึงนะคะหวานๆเผื่อใครมาพักนะก็สามารถสั่งบริการนี้ได้นะคะแล้วก็ทริปเขาใหญ่ของไอตาก็ประมาณนี้คือดิฉันดูเหมือนเป็นคนแบบว่ากินเหล้าเมายาอะไรขนาดนั้นแต่ว่าดิฉันเป็นคนแบบว่าเน้นกินนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้จบง่ายๆสบายๆทริปของไอตาเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันเนาะทั้งโรงแรมเอยหรือว่าสถานที่เที่ยวที่ไอตาไปกันก็เผื่อว่าเพื่อนๆได้ไปตามรอยกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอตัวหน่อยนะคะขอเป็นเวลาส่วนตัวไปสวีวีวีโหภาษาอะไรวะเนี่ยสวีวีวีกับคุณแฟนแป๊บหนึ่งนะคะเตรียมตัวก่อน
คือจิบเครื่องดื่มนี้อย่างสุดท้ายเหรอะคะวันนี้ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เรื่องสุดท้ายของวันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่สุดท้ายเนี่ยก่อนนอนเราก็ต้อง ก็คือ กราบคุณสามีเอ้ยคุณสามีนะกราบเอ้ยกราบเช้ากราบเย็นไม่ใช่เอ้ยจริงๆแค่จิบอันนี้เสร็จก็คือเข้านอนแล้วค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.